ไม่เจ็บหรอ
มีเรื่องราว มากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน เป็นคนร้องผิดวิธีแล้วใช้ลมมันก็จะผิดดีไป ลมมันเลยเข้าคอว่ะ
เอาไหนร้อง <coughs> ร้องเป็นตัวเองดิเอาร้องดิ ต้องแก้บางคำนะแต่ว่า ขอแบบ ให้มันเข้ากับดนตรีหน่อยนะอารมณ์อะไรอย่างนี้
ไม่ท่อนท่อนเนี้ยไม่ไม่คิดเลยด้วย
เฮ้ยต้องเก็บทุกโน้ตดี
รู้รู้แต่ว่าขอโน้ตกลางก่อนไง โน้ตกลางเราไม่ได้เลยประเด็น
แล้วตอนนี้พร้อมไหมอะ ร่างกายก็ไม่พร้อมก็จะฝึกทำไมฝึกเอาที่มันง่ายๆไม่ดีกว่าเหรอเอาง่ายๆก่อน
มีเรื่องราว
มีเรื่องราว
มีเรื่องราวี
ม เรื่องราวมากมายมีเรื่องราวมากมาย
อะไรนะ มีเรื่องราว
มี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 เออ
มี มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่า
อืมการอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ
ที่ต้องการเอื้อนเอ่ย
เดี๋ยวอัดให้นะ
ไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
เดี๋ยวให้ มีเรื่อง มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง
คีย์นี้นะ
มีเรื่องราว
มี
มีเรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้ฟัง
อ่า
คำพูดนับร้อยพัน
อ่า
ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนาน สักเท่าไร
อืม
ยังยืนยันคำเดิม
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน กินน้ำเยอะๆดิ วันหนึ่งกินกี่ขวดวะ ฮะ วันหนึ่งกินกี่ขวด
ท้องไม่เครียดหรอ
วันหนึ่งกินกี่ขวด หืม
ฮะ ไม่รู้อะ
ประมาณประมาณ
แต่แบบ ไม่เข้าใจตัวเองไม่ไม่ไม่น่า
ประมาณกี่ขวดวันหนึ่งกิน
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่นับ
ประมาณ
ไม่รู้ แล้วแต่วัน
เอ้ยช่วงถ้าซ้อมเรียกได้นะ
วันหนึ่งต้องห้าหกขวดได้นะ
เราเล่นได้นะโอเคนะ
ครับ
น้องซีเรียส
เสียงอย่างเงี้ยมันต้องกินตั้งห้าหกขวดแล้ววันนึงอะ
เธอ
น้อยไปด้วยไหมว่าห้าขวด
เธอและฉัน
โอ้ยง่ายไปไหม
เอออยากได้อีกทีนึง
มีเรื่องราวมากมาย
เธอและฉัน จับมือเคียงกันนับจากนี้
คนมันจะร้องได้มันยังไงก็ร้องได้
ผ่านความเดียวดายที่สองเราที่สองเรานั้นเคยมี
มีเรื่องราวมากมาย
คนจะร้องได้ยังไงก็ร้องได้
เออท่อนฮุกอะ
ทำไม
รอไว้ก่อน
อาบน้ำป่ะบะ
เราต้องเก็บทุกรายละเอียด เพลงเองยังไม่ได้อะไรเลยเดี๋ยว
เรื่องราวมากมาย ที่ไม่มีใครได้
เออเนื้อเพลงเองยังไม่ได้อะไรเลยวะไปสอนเพื่อนอะไรวะ
คำพูดนับร้อยพัน ที่ต้องการเอื้อนเอ่ยไม่ว่าจะนานสักเท่าไร
ทุกคนมันเคย ทุกคนมันเคยมีความจริงที่ปิดบังไม่
ยังยืนยันคำเดิมเสมอไม่เคยเปลี่ยน
ใครรู้ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ก็ซ่อนไว้ภายใน
เธอทำให้ฉันรู้
จะใคร